สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง พี ดี Auto Car วันนี้เรามีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ กับเจ้า ISUZU Dragon SLX ปี สองพันสอง ซึ่งเป็นรถกระบะ สี่ ประตูที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยในช่วงปี สองพัน ต้นๆ สำหรับรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนั้น เราไปติดตามรับชมกันครับ โดยเริ่มจากที่ด้านหน้า กระจังหน้าเป็นแบบซี่แนวตั้งโครเมียม พร้อมโลโก้ Isuzu ตรงกลางครับ ไฟหน้าเป็นโคมแบบฮาโลเจน แต่ก็อาจจะมีหมองบ้างตามอายุการใช้งานครับ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างครับ มาต่อในส่วนของด้านข้างนะครับ คันนี้เป็นรถกระบะแบบ สี่ ประตู ซึ่งมีพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลัง ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว หรือผู้ที่ต้องการพื้นที่ขนสัมภาระในห้องโดยสาร เส้นสายตัวถังยังคงดูดี กระจกหน้าต่างรอบคันเป็นฟิล์มกรองแสงสีเข้ม ซึ่งช่วยในการลดความร้อนและเพิ่มความเป็นส่วนตัว มีโลโก้ SLX ติดตรงประตู ระบุเกรดของรถครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ในส่วนของล้อแม็กคันนี้เปลี่ยนมาครับ เป็นล้อแม็กของ All New หนึ่งจุดเก้า ดีไซน์ หก ก้าน มาพร้อมกับยางสภาพดีทั้ง สี่ เส้นครับ ดอกยางยังหนายังใช้งานได้ดีครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายครับ ฝาท้ายมีมือจับแบบโครเมียมตรงกลาง ไฟท้ายเป็นแบบโคมรวมทรงตั้ง เป็นไฟเดิมติดรถครับ สวยสภาพดีไม่มีแตกร้าว โลโก้และสติกเกอร์ต่างๆ บนฝาท้ายยังอยู่ครบทุกจุดครับ พื้นปูกระบะหรือแม็กไลเนอร์มีติดตั้งให้แล้ว สภาพยังดี ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนและการสึกหรอของกระบะท้ายครับผม มาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง Direct Injection พร้อมเทอร์โบ เป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาดความจุ สามพัน ครับ เป็นแบบ Direct ปั๊มไฟฟ้าเดิมๆ ซึ่งหมายถึงเครื่องยนต์ยังคงสภาพเดิมจากโรงงาน ไม่มีการดัดแปลงหรือปรับแต่งครับ สภาพห้องเครื่องยนต์ยังเดิมๆทั้งหมดไม่เคยปรับแต่งครับ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังอยู่ครบ แผ่นเพลทเดิมครับ มาต่อในส่วนของภายในครับ ภายในห้องโดยสารโดยรวมเป็นโทนสีเทาครับ ภายในสะอาดไม่สกปรก ระบบไฟฟ้าใช้งานปกติ ในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะนั่งเป็นผ้า มีลวดลายกราฟิกในโทนสีเทา เบาะคนขับมีรอยฉีกขาดเล็กน้อยบริเวณขอบเบาะด้านซ้าย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถที่ใช้งานมานานครับ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าและเบาะหลังสภาพยังดี ไม่พบรอยฉีกขาดครับ มีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกที่นั่งเป็นมาตรฐานครับ แผงคอนโซลเป็นสีเทา วัสดุเป็นพลาสติกแข็งซึ่งทนทานต่อการใช้งาน มีช่องแอร์อยู่ตรงกลางและด้านข้าง ชุดเครื่องเสียงเป็นแบบหนึ่งดิน วิทยุเทป เป็นวิทยุเดิมแท้ๆติดรถครับ ปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศเป็นแบบมือหมุนครับ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้าน สีดำ หมุนคล่องจับกระชับมือครับ ในส่วนตำหนิของรถคันนี้คือ สภาพสีรถอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื่องจากรถเคยทำสีมาแล้ว และอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานครับ ตำหนิก็คือ สีฝาท้ายท้ายมีลักษณะนูนๆเล็กน้อยครับ และสำหรับใครที่รับได้นะครับ รถคันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท เน้นขายเป็นเงินสดครับ ในส่วนของราคาสามารถต่อรองได้หน้ารถครับ รถจอดอยู่รังสิต-ปทุมธานี ยี่สิบเก้า หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญ ท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ